นะความเรียกร้องมันเยอะซะเหลือเกินนะฮะก็เลยจัดให้เลยนะฮะ ยังไม่มีคนดูนะฮะเราต้องรอคนดูก่อนนะครับ <coughs> ต้อง รอเพื่อนก่อนนะฮะ เขาอาจจะไม่ว่างก็เป็นไปได้นะฮะ หนึ่งคนแล้วนะครับ4คน เดี๋ยวละรอแป๊บตอนนี้มันเท่าไหร่ ถ้าถึงทุ่มหนึ่งอ่ะไม่มีคนมาดูแล้วฮะผมก็จะแจกเลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะรอแป๊บรอเพื่อนก่อนนะ แจกก็ไม่ยากหรอกนะฮะก็แค่ผมเข้าไป ตรงนี้ แล้วก็ไปเปิดรหัส แค่นี้คุณก็จะรู้แล้วนะฮะแต่ผมก็ยังไม่เปิดนะฮะ <coughs> รอเพื่อนๆก่อนแป๊บนึง เหลือประมาณอีก6 นาทีฮะ ไม่ต้องทำไงฮะแค่ ดูแค่นี้ผมก็จะเปิด เสียงลงแป๊บนะฮะ ดูแล้วผมก็จะเปิดรหัสให้ดูนะฮะว่าเป็นรหัสอะไรแล้วก็คุณก็แค่ไปใส่ ในโทรศัพท์ของคุณแล้วก็คุณก็ไปเปลี่ยนแค่รหัสแค่นี้คุณก็ได้แล้วนะฮะมันก็ไม่ยากนะฮะ ถึงทุ่มหนึ่งยัง อีกไม่นานนะฮะถึงทุ่มหนึ่งเดี๋ยวจะให้นะตอนนี้ดู19คนนะฮะ เอาไปทำไมครับไลน์ เดี๋ยวนะฮะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เหลืออีก6 นาทีนะฮะ นี่นะฮะรหัสที่จะแจกวันนี้นะฮะ วันนี้วันเดียวนะฮะ แต่ถ้าต้องรอรหัสหน้าก็ต้องอีกนานนะฮะ เดี๋ยวจะสุ่มของรอ <coughs> ตอนนี้คนดูเท่าไหร่25คนนะฮะ ถ้าดูทุกวันแบบนี้คงจะดีเนาะ <laughs> ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้นะฮะผมก็จะมีบอกนะว่า ต่อไปนี้ก็1 เดือน จะแจกบัตรเติมเงินนะฮะวันละ ครั้งละ100ฮะเดือนละ200นะฮะ ดูของนะครับเดี๋ยวจัดให้ เอาที่อนุมัตินี่นะฮะของ ไม่มีเท่านี้หรอกก็มีเยอะแยะนี่ฮะ รีวิว7 4 8 4ขึ้นไปนะ นี่นะเห็นหรือเปล่าครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไปซื้อมานะฮะไม่ได้เปิดกล่องเอานะซื้อมา ตัวนี้ก็อีกปืนไปไหนล่ะตัวนี้ก็ซื้อมาก็อัพเต็มแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เปิดกล่องมานะฮะ VP5 ปืนที่กากาก็เต็มหมดแล้วนะฮะ โอเคนะฮะจะถึง1 ทุ่มแล้วอีก4 นาทีอดใจรอกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวก็หาว่าเอาเปรียบกันนะฮะ ตอนนี้ดูกี่คนแล้ว27 28แล้วนะฮะ โอ้ยอดใจรอนิดหน่อยครับอดใจรอหน่อยดี ใจเย็นๆรอเพื่อนหน่อย ความสามารถ ไม่ใช่เข้ามาทำไม นี่ ก็ไม่อยากเต็มเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้ เหลือแค่ตัวเดียวบอกไปก็เยอะแล้วนี่เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวฮะยังไม่เต็มนะ ฮะ โอเคนะก็เหลืออีก3 นาทีนะอีก3 นาทีแจกแน่นอนนะฮะ คนดู28คนนะฮะ ของนี่ก็ยังไม่เปิดนะฮะตัวนี้ เลเวล8 2 วัน ตัวนี้ก็2 วันนะฮะยังไม่เปิด ปืนก็มีที่เรายังไม่เปิดที่เราลุ้นมา ตัวนี้5 วันยังไม่เปิดอันเดียวแหละ แต่ของก็พวกนี้ก็ของเราเองนะฮะ ก็ไปอัพเอาเองนะฮะสำหรับคนที่ได้นะฮะ ตัวนี้ก็เหลือกี่ชั่วโมงวะ โอ้เหลือนี่23 วันนะฮะ ใครไวที่สุดก็ได้นะฮะ ก็ผมจะไม่เอาเปรียบนะ ถ้าจะเอาเปรียบก็อัดแค่คลิปลงตรงนี้ก็คนแรกที่เข้ามาดูเขาก็ได้นะถ้าอย่างนี้มันก็ลุ้นกันนะฮะ ก็ขอแนะนำให้มีโทรศัพท์2 เครื่องนะฮะอีกเครื่องหนึ่งดูรหัสอีกเครื่องหนึ่งก็กดเข้าไปก็ไปเปลี่ยนรหัสโอ้แค่นี้ง่ายนิดเดียวนะฮะ รหัสฟรีๆใครไม่อยากได้นะฮะ ไม่รู้ใครไม่อยากได้เนาะ นี่ อีก2 นาทีฮะ รออีกไม่นานเกินรอนะฮะตอนนี้คนดู30นะฮะอีก29แล้ว ออกไปแล้ว1ฮะ ถ้าผม stream แจกรหัสเสร็จผมก็จะเลิก stream เลยนะครับ แจกมันก็ง่ายนิดเดียวนะแจกรหัสนี่กดออกไปแล้วก็เข้าไปให้ดูรหัสแค่นี้ก็ได้แล้ว ตัวละครไม่มีนะฮะผมไม่ได้ซื้อใส่นะ รอแป๊บครับรอแป๊บ เหลืออีก1 นาทีอ่ะ อดใจรอหน่อยสิ 1 นาทีครับ1 นาที แป๊บเดียว1 นาทีเนี่ย ตอนแรกว่าจะ ทุ่มกว่าๆแต่มัน ยังไงล่ะกดดันนะฮะก็คนเขาขอมาเยอะเขาบอกว่านาน <laughs> ไม่รู้นะฮะมันกดดันก็เลยจัดไปเลยนะฮะเอาไวกว่าเดิมนะฮะ โอเคฮะถึง1 ทุ่มแล้วนะฮะผมก็จะกดออกผมก็จะเอาเกมออกไป ผมก็จะเข้าใหม่อ้าวพร้อมแล้วนะฮะแจกแล้วนะฮะ โอเคดูกันเลยนะครับ อ้าว นับหนึ่งเดี๋ยวสิเอานะฮะผมจะเปิดรหัสแล้วนะนับหนึ่ง <laughs> 30 41คนนะฮะ นับหนึ่ง นับสองนะฮะ นับสามครับผมเปิดแล้วนะเอา ตืด โอเคนะเปิดเรียบร้อยนะฮะก็กดเอาเลยนะครับ ไปกันหมดแล้วอย่างนี้ <laughs> กดหรือยังครับใครได้บอกด้วยเนอะ สงสัยออกไปกดแล้ว2 3 4คนนะฮะ ไม่รู้ว่าใครได้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็เปิดรหัสไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ1 เดือนแจกบัตรเติมเงิน2 ครั้งนะฮะวันที่16กับวันที่1นะครับ อ้าวได้เหรอ ไวจังวะ <laughs> โอ้ก็มีคนได้ไปแล้วนะครับว่าเขาได้นะ โอ้เปลี่ยนรหัสเรียบร้อยอ่ะ โคตรไวนะ <laughs> โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะฮะก็แจกไปเรียบร้อยนะฮะอย่าลืม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ goodbye นะครับก็แจกรหัสไปเรียบร้อยนะครับอย่าลืมดูคลิปผมต่อๆไปนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแจกใหม่นะฮะขอปั๊ม ก่อนนะครับโอเคนะฮะสวัสดีครับ